สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่เหตุการณ์สำคัญในอดีต ที่เป็นบทเรียนล้ำค่าให้กับคนในปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แต่ผลกระทบและความหมายของมันยังคงอยู่ และเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย วันนี้เราอาจจะมองย้อนกลับไปและถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้หรือยัง หรือว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับอดีต เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีต มาร่วมกันเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ
เรื่องจริงที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล หายนะเชอร์โนบิล คืนที่โลกสั่นสะเทือน ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมืองพริเพียตสหภาพโซเวียต ค่ำคืนที่เงียบสงบและดาวพร่างพราวเหนือเมืองที่หลับไหล ใครเลยจะรู้ว่าความสงบนี้เป็นเพียงฉากบังหน้าของหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะอุบัติขึ้น ในช่วงสงครามเย็นสหภาพโซเวียตกำลังแข่งขันกับสหรัฐอเมริกา เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางเทคโนโลยี หนึ่งในโครงการสำคัญของพวกเขาคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ซึ่งตั้งอยู่ในยูเครนตอนเหนือที่ นิคมเชียโนบิล ริมฝั่งแม่น้ำนีเปอร์ใกล้เมืองปรือปิยัต แคว้นเคียฟทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนเบลารุส แต่ในคืนนั้นความผิดพลาดครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้น และมันนำไปสู่หายนะที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลถูกออกแบบมาให้ผลิตพลังงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตแต่ในขณะเดียวกัน ระบบความปลอดภัยของโรงไฟฟ้ากลับไม่ได้มาตรฐานสากล เพราะสหภาพโซเวียตเน้นความรวดเร็วมากกว่าความปลอดภัย ในคืนนั้นวิศวกรที่เชอร์โนบิลกำลังทำการทดสอบระบบสำรอง ของเครื่องปฏิกรณ์หมายเลขสี่ พวกเขาพยายามตรวจสอบว่าหากกระแสไฟฟ้าดับ เครื่องปฏิกรณ์จะสามารถใช้งานระบบทำความเย็นฉุกเฉินได้หรือไม่ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือการทดสอบนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง และมันจะนำไปสู่หายนะที่ไม่มีใครคาดคิด เวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน การทดสอบเริ่มขึ้นแต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดอย่างร้ายแรง เมื่อเครื่องปฏิกรณ์เริ่มทำงานผิดปกติ ระบบควบคุมพลังงานล้มเหลว และภายในไม่กี่วินาที เครื่องปฏิกรณ์เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ พลังงานมหาศาลปะทุขึ้นพร้อมกับเสียงระเบิดกึกก้อง แสงเพลิงลุกโชนสว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า เปลวไฟสีส้มแดงโหมกระหน่ำสู่ท้องฟ้า ฝุ่นผงกัมมันตรังสีพวยพุ่งขึ้นสู่อากาศปะปนกับกลุ่มควันดำทะมึน เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วเมือง ผู้คนตื่นตระหนกวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แรงระเบิดทำให้ฝาคอนกรีตหนักหลายร้อยตันปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า แกนปฏิกรณ์แตกออก และรังสีร้ายแรงจำนวนมากถูกปล่อยออกมาสู่อากาศ คลื่นความร้อนเผาผลาญทุกอย่างในบริเวณใกล้เคียง และเปลวไฟสูงถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียสพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้เพียงแต่ว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรง ค่ำคืนที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นค่ำคืนแห่งความหวาดกลัว ค่ำคืนที่ความตายคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ค่ำคืนที่โลกต้องจดจำ ในช่วงแรกไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น พนักงานหลายคนที่อยู่ในโรงไฟฟ้าต้องเผชิญกับรังสี ในปริมาณมหาศาล บางคนหมดสติไปในทันที และบางคนแม้จะพยายามหนีออกมาได้ แต่ก็ต้องจบชีวิตลงในเวลาไม่กี่วันต่อมา ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกรัฐบาลโซเวียตพยายามปกปิดข่าวสาร พวกเขาไม่ยอมบอกประชาชนหรือประเทศเพื่อนบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อลมพัดพาควันและรังสีไปไกลถึงสวีเดน นานาชาติเริ่มสงสัยและกดดันให้โซเวียตเปิดเผยความจริง ในที่สุดประธานาธิบดีโกบาชอฟต้องยอมรับว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น และต้องอพยพประชาชนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน ออกจากเมืองปริพิพัฒน์และพื้นที่โดยรอบ แต่สำหรับคนจำนวนมากแล้ว มันสายเกินไป ทหารและคนงานจากทั่วสหภาพโซเวียตถูกส่งไปยังเชอร์โนบิล เพื่อควบคุมสถานการณ์พวกเขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Liquidators หรือผู้ชำระบัญชี หน้าที่ของพวกเขาคือทำความสะอาดพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรังสี หลายคนต้องทำงานในสภาพที่อันตรายที่สุด โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่เพียงพอ และหลายคนต้องจบชีวิตลงในเวลาไม่กี่ปีต่อมา ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหายนะเชอร์โนบิลไม่ได้หยุดอยู่แค่ในยูเครน แต่มันกระจายไปทั่วโลกรังสีที่ปล่อยออกมาทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้พื้นที่กว้างใหญ่กลายเป็นเขตอันตรายที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เป็นเวลาหลายพันปี อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นหนึ่งในสองครั้งที่ได้รับการจัดความรุนแรงไว้ที่ระดับ เจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตราระหว่างประเทศว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ ซึ่งเกิดอีกครั้งหนึ่งในภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิในปี สองพันสิบเอ็ด สงครามเพื่อต่อสู้กับการปนเปื้อน และป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียมากไปกว่านี้ เกี่ยวข้องกับคนงานทั้งทหารและพลเรือนกว่า ห้าแสน คน และค่าใช้จ่ายประมาณ สิบแปดพัน ล้านรูเบิล ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมีผู้เสียชีวิตทันที สามสิบเอ็ด ราย และผลกระทบระยะยาวเช่นมะเร็งอยู่ระหว่างการสืบสวน มีการประมาณการว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากการระเบิดโดยตรง มากกว่า หกแสน คน แต่ผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจากการสัมผัสกัมมันตรังสีอาจสูงถึง สี่พัน คน ในด้านสุขภาพผู้คนหลายหมื่นคนได้รับผลกระทบจากรังสี บางคนป่วยเป็นมะเร็งบางคนเกิดมาพร้อมกับความพิการ และบางคนแม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับบาดแผลทางจิตใจไปตลอดชีวิต แต่ที่น่าเศร้าที่สุดคือแม้จะผ่านมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่พื้นที่รอบๆเชอร์โนบิลยังคงเป็นเขตอันตราย และอาจไม่มีวันฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมได้อีก หายนะเชอร์โนบิลไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ แต่มันยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความโอหังของมนุษย์ การละเลยความปลอดภัย และความพยายามปกปิดความจริง วันนี้เราอาจจะมองย้อนกลับไปและถามตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้หรือยัง หรือว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับอดีต